เราพร้อมจะเป็น หินที่มีค่าเป็นเหมือนศิลาที่มีชีวิต เป็นพระนิเวศเป็นที่สถิต เป็นเครื่องบูชาของพระวิญญาณเราน้อมใจกายถวายพระเกียรติเป็นเหมือนเลวีเป็นผู้รับใช้ ด้วยความเต็มใจ ถวายพระเจ้า ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเธอเป็นหนึ่งเดียว เราพร้อมจะเป็น หินที่มีค่าเป็นเหมือนศิลาที่มีชีวิต เป็นพระนิเวศเป็นที่สถิต เป็นเครื่องบูชาของพระวิญญาณเราน้อมใจกายถวายพระเกียรติเป็นเหมือนเลวีเป็นผู้รับใช้ ด้วยความเต็มใจ ถวายพระเจ้า ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้างดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเธอเป็นหนึ่งเดียว ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้างดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเธอเป็นหนึ่งเดียว ตื่นเถิดมาช่วยกัน สนิทรวมเป็นพระกาย ผูกพันไว้และร่วมรับใช้เพราะรักพระองค์ มาเถิดร่วมสรรสร้าง ดำเนินชีวิตด้วยกัน เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว เธอและฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว เธอ และฉันพระเจ้าผูกพันเพื่อเป็นหนึ่งเดียว
เฝ้าเดี่ยววันที่ 24 เราเป็นพระกายของพระคริสต์
เพราะว่าในร่างกายอันเดียวนั้น เรามีอวัยวะหลายอย่าง และอวัยวะนั้นๆมิได้มีหน้าที่เหมือนกันฉันใด พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันฉันนั้น
เราทั้งหมดถูกสร้างอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะ พระคัมภีร์บอกใน1โครินธ์บทที่ 12 ข้อที่ 18 ว่า พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมและวางเราทุกคนไว้ในที่ที่พระองค์ประสงค์ให้เราเป็นอย่างรอบคอบ แม้กระนั้นทุกๆส่วนก็ยังเป็นของพระกายเดียวกัน ดังนั้นเราทั้งหมดจึงเป็นของกันและกัน และมีส่วนในการทรงเรียกอันสูงส่งของพระเจ้า ในร่างกายของมนุษย์มีเพียงศีรษะเดียวเท่านั้น สมองทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหวของร่างกาย ในทำนองเดียวกัน พระกายของพระคริสต์ต้องได้รับการสั่งงานจากศีรษะ และเนื่องจากเราทั้งหมดเป็นกายเดียวกัน ไม่ใช่มีหลายกาย ดังนั้นเราจำต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว และทำงานร่วมกันในสิ่งที่ศีรษะต้องการให้เราทำ ในฐานะประชากรที่พระเจ้าทรงเลือก และผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ไป เราจำต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว พระเจ้าทรงเรียกประชากร พระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกเรามาหาพระองค์เท่านั้น แต่ในเวลาเดียวกัน พระองค์ทรงเรียกเราเข้าสู่ความสัมพันธ์กับส่วนต่างๆของกายของพระคริสต์ด้วย ในร่างกายมนุษย์ทุกๆส่วนถูกหล่อเลี้ยงโดยเส้นเลือดเดียวกัน เป็นการมีชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือแบ่งปันชีวิตกัน ในทำนองเดียวกันนี้ พระกายของพระคริสต์ก็เป็นกายที่มีการแบ่งปันชีวิต เพราะเราร่วมชีวิตด้วยกัน เราจึงต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน การเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณของเราขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของเรากับส่วนต่างๆของร่างกายอย่างมาก เช่นเดียวกับนิ้วมือที่จะต้องตายถ้าถูกตัดขาดไปจากร่างกาย ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่สามารถคาดหวังที่จะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณถ้าเราแยกตัวเองออกจากส่วนที่เหลือของพระกายของพระองค์ ความสามารถของเราในการทำให้การทรงเรียกของเราเกิดผล ในฐานะที่เป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกและผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ไปนั้น ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของเรากับส่วนที่เหลือของพระกายอย่างมาก ไม่ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม เราไม่สามารถจะเติบโตได้เลยถ้าเราไม่มีความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น ดังนั้นเราควรจะฝึกและพัฒนาความสัมพันธ์และความรับผิดชอบต่อกันอย่างโปร่งใสกับคริสเตียนอื่นๆ เพื่อเราจะสามารถเติบโตจนเต็มศักยภาพของเรา และมีผลต่อคนอื่นๆเพื่อพระคริสต์ได้ อาจารย์เปาโลหนุนใจเราให้อดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก อาจารย์เปาโลยอมรับว่าในฐานะผู้เชื่อเราไม่ได้เห็นพ้องต้องกันเสมอไป แต่เนื่องจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเราในพระคริสต์และการเป็นกายเดียวกัน เรายังต้องเพียรพยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาหรือคงไว้ซึ่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราต้องพิจารณาถึงความสนใจของกันและกันและรับภาระของกันและกัน ความเห็นแก่ตัว การเป็นปัจเจกนิยมและการไม่สนใจคนอื่นทั้งหมดนี้ล้วนเป็นศัตรูกับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระเยซูตรัสว่าความรักและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเราจะเป็นพยานต่อโลกว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ และเป็นพยานด้วยว่าพระเจ้าพระบิดาได้ทรงใช้พระเยซูมา บ่อยครั้งที่คริสตจักรขาดพลังเนื่องจากขาดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหมู่ผู้เชื่อ เราเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกและเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ไป พระองค์ทรงเป็นพวกเราพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราแล้ว เราเองมีทรัพยากรจากสวรรค์ทั้งหมดอยู่กับเรา ถ้าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วจะไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา วันนี้เราเป็นกายเดียวกันในพระคริสต์ เราต้องยอมรับซึ่งกันและกัน เราต้องรับผิดชอบต่อกันและกัน และเราต้องอยู่ร่วมด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อเราจะมีพลังที่จะเติบโตและก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังให้เราที่จะเป็นกายที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน เราเต็มใจที่จะพึ่งพาอาศัยกันและกันกับสมาชิกอื่นๆของพระกายพระคริสต์ไหม เราเต็มใจที่จะเป็นกายที่พร้อมจะรับการเสริมสร้างและเสริมสร้างคนอื่นหรือไม่ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเรียกพวกเราให้เข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ เป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ ขอทรงโปรดช่วยพวกเราให้อดทนต่อกันและกันด้วยความรัก เพื่อเราจะสามารถเป็นชุมชนที่มีความรัก มีพลัง ขอทรงโปรดให้มีคนจำนวนมากเข้ามาเป็นคริสเตียน เพราะชีวิตและชุมชนของพวกเรา ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสกา รองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็น ทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์
ในพระนิเวศพระองค์ อบอุ่นในพระคุณ ปลอดโปร่งและได้ผ่อนคลาย สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นช่ำ ในความรักความเมตตา วิญญาณข้าได้สัมผัส พระองค์ ข้าขอ ถวาย รับใช้ ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ในพระนิเวศพระองค์ อบอุ่นในพระคุณ ปลอดโปร่งและได้ผ่อนคลาย สงบยามเข้ามา ดวงใจข้าได้ชื่นช่ำ ในความรักความเมตตา วิญญาณข้าได้สัมผัส พระองค์ ข้าขอ ถวาย รับใช้ ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตาม จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ข้าขอ ถวาย รับใช้ ตามน้ำพระทัย และจะขอ ติดตา จะรัก ภักดีสุดใจ ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย ให้พระองค์เป็นเจ้านาย จะรับใช้จนกว่าชีพวาย